โอ้ยเฮือนหลังนี้คือคนหลายเลย เป็นเฮือนรวม สบายดีผู้บ่าว ผู้บ่าวสำน้อย โอ้บ่ต้นขึ้นมะพร้าวบ่ดิ คือบ่เอาผ้าให้มันแน่เอาเบิดแซงรถ ไปขาเก็บไปร้อยมันสิแตกร้อย ถ้าเก็บดูมันสิแตก
ก็อารมณ์มันแรงมันจะเบื่ออารมณ์มัน
ว้าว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  ป๊อดโทษพี่สัตว์ก็หอดตารางเฮือนพี่ เอาอีกหน่วยหนึงเอาหน่วยใหญ่ๆเด้อกระเทินได้ขึ้นเลย โอ้เก่งอะรีไว้น้องเฮานี่ มันย่องจะชื่อเด้อจะแลดลงมาเด้อ นั่นนะเอาทั้งหน้าต้นน่ะก็ได้นะ
เอาตรงง่ายนะต้น ง่ายบ่
บ่ต้นในหัวนั่นเออหมุนง่ายอยู่ หมุนเอา เฮากองเสียรุ่นเป็นรุ่น มีแต่ผู้รุ่น
เออมันนั่นแหละ
ว้าวว้าว แตกร้อยเก็บร้อย ลงแล้วลิงเฮาตอนนี้ ลงอย่างว่องไว บ่ได้ยั้งหำนะมันทูกับกองมะพร้าว
อะไรห้ำแตกเบิด เห็นดีกูว่า
โอ้
มันจะมาอย่างเพื่อนเนาะเอาแล้ว
นี่เนาะทุกคนน้องทรายเฮานะทั้งขึ้นทั้งผ่าให้กิน
เอาแล้วก็มีบ่อนผลิตลูกแล้วก็เงินงาน
เอาอีกแล้ว
ที่หนึ่งแถมกับไปหลังเนื้อในท่านไทยเห็นนะ กับรถ
จิ้ม จิ้ม
ผลิตลูกแล้วแล้วก็
ตัวนี้อ่อนเนาะ
ได้ขี่เมียแล้วก็ขี่รถ
กินมะพร้าวถ้าสิกินน่ะมันแซ่บอะทุกคนกินข้าวหมากแซ่บที่สุด
คือที่แรกกับวิทย์ดอก เราจะได้เลย
<laughs> มันก็อีหยังวะ
เห็นบ่จะพอมึงเล่นฮอตไทยฮอตคอกหัว
เดี๋ยวเอามาเบิ่งทางนี้เนาะทุกคน
ฮอด ถ้าเดี๋ยวไหวฮอดขอบ
ประตูคือกันนั่นแหละอย่าแล่นหอกของหัวอยู่
กูเนี่ยอย่าเล่นฮอตหน้ากูจะแรงแงก็ได้
โอ้
เช้าระดับเช้าหลักขึ้นไปได้ทางเขา
ย
<laughs> เจ้านั่นแหละทอนหน้าได้ไอ้ก็
อีแม่เว้าเรื่องค่าดองลูกชาย บ่มีเงินแต่งก็สิขายนา
เราไม่ใช่มึงแดงกับใครนะ
อ้าเถอะ ผู้ใดมาเอาช่วงนี้นะโปรโมชั่น แม่ย่าสิขายนาขายนาแล้วก็ปะบัดนี้
ใครหน้าพ่อ
แล้วก็แบ่งค่าดองกัน
แต่งใครลองอีกบ่ วันนี้ขาพิมพ์เลยเห็นปลาแล้ว
เอาแล้ว
ระวังนะ
เฮาบ่ป้าเขาสิป้าเฮาได้จ้ะ
ขาทิมเบิดซอง
ดำนาใจหลังมาเกาะ
เดือนสามค่อยลมวอยๆผัดใบไม้อ่อนนะทุกคน สบายดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเกาะแก้วออแกนิกนะทุกคนมื้อนี้มากับ น้องสาวและก็น้องชายทักทายกล้องแน่
สบายดี
นี่น้องชายคนหล่อ อ้ายก็หล่อน้องก็งาม นี่เนาะทุกคนเดือนสามค่อยหมกม่วงเป็นดอก
แม่น
ม่วงหักก็เป็นดอกแบบ มันกำลังเริ่มออกดอกแล้วก็ช่วงนี้นะฝนตกเขาเอิ้นว่าฝนห้ามดอกหมกม่วงเนาะทุกคนเมื่อคืนนี้ฝนตกช่วง ตีสอง ตกก็ตกบ่แห้งปานใดเนาะ พอดีแบบอันนี้นี่ขี้ดินลายนะทุกคน ขี้ดินสิลายๆหน่อยหนึง ตกเพราะขี้ดินลายเขาเอิ้น ก็แบบมันก็มอบความสุ่มเย็นนะทุกคนแล้วก็มันห้ามดอกมะม่วงก็เฮ็ดให้กีบเกสรของดอกมะม่วงนะแบบมันจับ นี่เนาะทุกคนมื้อนี้ภารกิจเฮาก็คือไปยังต้นมื้อนี้
หาขุดเบ้า
อ่ะให้น้องชายถือเสียม มื้อนี้ไปตามหาเบ้าเนาะทุกคนไปตามล่าเบ้า มากับน้องสาวกับน้องชาย เบ้าก็อยู่สูงเถอะวะแงนขึ้นแต่กกไม้
แย่นหากระปอม
เอาแงนหากระป๋อมคันมันบ่ทันได้แดดบ่มีกระป๋อมแต่ถ้าฝนตกแบบนี้น่ะอีกบ่โดนก็จักจั่นเมืองอีก็สิได้เริ่มฮ้องเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เฮาไปตามล่าเบ้าก่อนเห็นไว้แล้วคุยนึงเนาะลอยเนาะ
นี่ไง
ตัวเฮาขุดมื้อน่ะเด้
มาได้เอาวัดบ่
บ่ได้เอาพอหน่วย
บ่ได้เอาคนหน่อย
แล้วมื้อนี้เฮาก็สิไปหาเติมอีกเนาะทุกคนว่า มันสิเห็นอยู่บ่เพราะว่าเฮาบ่ได้เห็นไว้มื้อนี้มีแต่ไปเลาะเบิ่งโอ้โห เห็นหยังนี่นะ เห็นหางมดแดงบ่ได้ไปตีมัน
มันบ่หายากไวๆขนาด
ฝนตกเมื่อคืนเนาะทุกคนขี้ดินพอสิละลายนี่แบบเห็นห้อยอันตีนบ่ต้น ถ้าถือกระตาครับเป็นได้สิได้อยู่บ่ไหม
เบา
ยามนี้เบ้ามันเริ่มสุดขี้แน่แล้วเนาะทุกคนแบบ ถ้าแบบเฮาเอาช่วงเดือน3เดือน4ไปพุ่นมันก็สิแบบ เริ่มเป็นนางแล้ว
เดือนจ้าออกไปสาม
บ่ต้นเดือน3ออกใหม่3ค่ำกลายแล้วต้นฮอดเดือน4แล้วนี่
อ้าวพี่เลย
<laughs> เดือนลาวเอิ้นเดือน4เนาะทุกคนแต่ถ้าเป็นเดือนสากล ยังอยู่ในเดือนกุมภาอยู่ อีกบ่โดนก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเนาะ
นี่คือไวแท้
ไวซะเนาะฮอดยามนี่แหละหัวความรู้สึกนั่นแหละต้น
ค่ะ
ขี้คร้าน
การเฮ็ดนา
ไปหันไปนี่ก็เปื้อนเนาะ คันยามนี่น่ะนอนเว้นใครแน่เนาะ
เออ
ปึ๊บ มาฮอดแล้วเนาะทุกคน บ่อนนี่นะบ่อนเฮาขุดไว้แล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันบ่ทันได้สุดขี้ เดี๋ยวจะใช้บ่ต้นขวัดมันก่อนมันบ่ทันได้เน่าบ่ต้น หน่วยงามอีหลี
อีกหน่อยวะ
สอง
สอง
ว่ามันนั้นเป็นไงก็ สาม สี่
โอ้
ห้าเป็นหลายทำไมก็คุ้มเดียวนี่คุ้มเลย
จักหน่อยแหละ ยัง <laughs> แม่มัน <laughs> จกบ่แม่มันตกใจคือกัน บ่มีงูบ่
หาหน่อย
มันอัดอยู่มันเข้าบ่ได้ดอกงูน่ะ
หาหน่อย ตัวนี้ออกแล้ว
ได้หาหน่วยบ่อ๋ออันนี้แม่มัน
มันจะบอกครับ
เอา เข้าไว้คือเก่าเด้อ หักตายได้แม่มันนะขนาดนั้นเอามาเบิ่งดูเลย
ยังไงกัน
อันนี้แม่มัน
เอาแล้ว
คัน
ต้น
ลูกมันใจ
แม่คือเอาบ่แก่น่ะได้หกหน่วยพุ่นแหละ
ให้มันมัดมัน มันก็มีให้มันคือกัน เป็นให้มันเนาะทุกคน
ให้สระแกะมัน
เฮาแก้เหมือนน่ะเด้ คือได้หน่อยถ้าได้หาหน่วยใน6หน่วย <laughs> ถิ่มเขาคักกันเลยคือแม่มันเนาะทุกคนมันสิมาเฮ็ดอันเบ้าพวกนี้อันนี้มันก่ออยู่ในอันถ้ำมันเองเนาะทุกคนมันบ่ได้ก่อกิ่งนำทางคือเบ้าน้อย
มันจะเวลาเจีย
ได้หาหน่วยเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเจาะเบิ่งเนาะทุกคนว่ามันฮอดขั้นใดแล้ว ให้น้องชายเจาะเบิ่ง
จบเลย
จำได้
เด้นี่เวลาเราเจาะเราบีบเข้าตามคุมมันนี่มันเด้มันจะเป็นคุมอันนี้หมองมันอัดไว้ เอามือบีบๆเข้ามันก็สิ ลมปุ้ยเข้าเลย ได้บ่เด้ สิเป็นแบบนั้น ค่อยๆเด้อค่อยๆ เด้ สุดขี้แล้ว ยังเป็นขี้อยู่ ยังมีขี้อยู่เนาะทุกคน ก็ซ้ำนี่ก็พอดีกินแล้ว
พอดีแล้วใช่ไหม
นี่เนาะทุกคนลักษณะทางในมันสินอนคดอยู่ <laughs>
นี่บ่นะ
อันนี้แหละเบาบ่ทันได้เคยกินบ่เลย
อืมไปดิ
เดี๋ยวมื้อนี้สิให้สาวลอยกับบ่ต้นซิมเบาต้นเคยกินแล้วแหละเนาะ
เคยแล้ว
เอาไว้ก็เอาไว้
เอาหั่นแหละเดี๋ยวเอาส่งคืนมันดูหน่วยหนึ่งเอาแต่4หน่วย เอาไว้ให้มันแพร่พันธุ์ปีหน้า
แล้วก็สิถมเมียน
โถมันเบิดคักแล้วบ่ต้นทางใน
อืม บ่มี
คือบ่จกคองูมานำ
อืม
เอาทางลงก่อนทางลงก่อน ค่อยๆเด้อมันแตกแล้วมันเน่ารถ โอเค ได้ละ เอาใบตองลงก่อน ตื่นเบิดคิดว่าอิหยังอันนั้น แม่งกระเบื้อ
ค่อยตื่นอันนั้นหั้นนะ
ฮะ
จับแอด
จำ แดดเริ่มออกแล้วทุกคนตอนนี้เฮากันได้แล้วคุ้มหนึ่ง ได้อยู่4หน่วย
บัดมาที่หาคันเมียน
4หน่วยก็ได้แต่4คำเท่านั้นแหละกินนะมันโตบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะเดี๋ยวเราไปหาเลาะหาอีกเนาะทุกคน
โตละ
แต่ว่าช่วงนี้นะใบไม้มันหล่นแห้งแบบมันสิถมขุยมัน
ก็
ฮะ
โต1-2,000
ตัวหนึ่ง2,000 เบ้านี่มันเกิดมาจากขี้งัวเนาะทุกคน งัวที่ว่าเป็นงัวเถิกถ้าบ่แม่นงัวเถิกเนี่ยมันก็ บ่ค่อยเฮ็ดเป็นอันคุ้มเบ้าปานใดเพราะว่ามันเป็นขี้ที่ว่ากองใหญ่ ขี้งัวแล้วก็ขี้ควาย
นี่ว่า
ฮะ คือแบบนี้มันก็เป็นเบ้าน้อยเนาะทุกคนมันเป็นคุยจุดจี้ซื่อๆมันต้องเป็นคุยใหญ่ๆจะเป็นคุยเบ้า ส่วนหลายนี่เนาะทุกคนขาบงูเห่า
กูเห็นอะไรงูชิงนะหันแล้วมักไง
เห็นงูสิงนะ
งูชิงกูเห็นมันยาวต้องขาบว่านั่นเลย
นี่เนาะทุกคนมันอยู่ในหูตัวนี้เดี๋ยวจะให้บอต้นจกเบิ่ง
โอ้ยชอบเลยก็
จกเอาดูครับ
บ่ยันตาย
<laughs> ยันตายเนาะ <laughs> ยังบ่จักยันตายอยู่เนาะ เดี๋ยวบ่ย่านหยัง ใหญ่ลิ้น โตสำนี่นะหัวเนาะ ได้หัวมันต้น
หอยตัวนี้
เดี๋ยวสิให้สาวลอยดมเบิ่งว่ามันเป็นงูเห่าพันธุ์หยัง หมดยังตอมอยู่นี่นะนี่หมดเต็มอยู่นี่ หมดมันยังเต็มอยู่ มันยังอยู่ในหูนี่แหละหมดเต็มอยู่ แต่ว่าคือสิบ่มีผู้ใดกล้าขุดดอกเนาะ เอาอยู่บ่ต้น บ่เอาชีวิตเขาเสี่ยง นี่เนาะทุกคน
เล่นนะ เอาไปนะ
วางช่วงยามเดือน5เดือน6นั่นนะกก มักตูมในเทิงหัวสลัดนะมาเอาอันมิมกับอีพ่อ
แล้วก็มันตอด
มาเอามิมกับอีพ่อ <laughs> แล้ว มีเจอไอ้ตี้หางมิมน่ะทางหลังนะ <laughs> ปวกงามเหมือนลีเนาะ
ยามนี่ปวกมันขึ้นก็กิ๊กเด้
บี้มึงดูหาเขา
เขาว่าเขากินได้บางคนนะมันหอมเขาว่านี่
ปวกงามเหมือนลี <laughs> บ่ค่อยสิแกล้งน้อง หางมดแดงงามนี่ก็งามนะครับ
ยังงามเลย
เอ้ย
เอาไว้ก็
จะแปลนะไปเลย
<laughs> ไปก่อนละ ย่างบุบบุบบุบ
มันหยอกกันนะ
ไม่เลือก นักเนียมอ่ะ
อยากอยู่น้ำเจ้า
ได้ข่าวเห็นแบบนี้นะควงอยู่บ่ ฮะ
โคตรควง
เป็นได้จะบ่บาปบ่เออบาป อีร้อยว่าบาปเลยมีหยอกแม่นั่นน่ะ อีร้อยว่าบาป
เอิ้นว่าฮักแม่
นะ
อ๋อ น้องขาวหักแม่
เดินไปแล้วลงอาบน้ำได้มาตอนนี้มาอาบน้ำ
ติส่งกะ
เห็นน้องใส่กามันเดินแนวพอมัน
โอ้
<laughs> มันอ้วนแล้วมันห่อน เดี๋ยวให้แม่พาไปหาเบ้าเนาะทุกคนมานี่ ไปกับเด็กน้อยพวกนี้นะบ่พอสิได้อ้อมได้แกง
ได้เหี่ยวอยู่หนึ่งให้
นี่นะทุกคน
บอกเลขทวันถือว่าทุกคน
มาหน่อยนำหนา บอกเลขเขานะถือบัดทุกคนซื้อเองนะบ่ถือแรกๆก็ไปสอง ไปสามคนสามไอ้น้องนะทุกคนแต่ว่าบัดนี้นะหลายคนแล้วสาวขาวก็อยากไปบ่เคยเห็นเบ้า สลัดเพิ่นก็อยากไป สลัดก็สแปรเพิ่นว่าอยากออกกล้องเพิ่นว่า
โอ้พี่น้องผมไปแล้วพี่กายในแสนวิวขุดเบา
ป๊อ ด
สบาย
ปีนี้
<laughs> สบายดีก่อน
<laughs> ปีนี้นะได้ 400,000
สาวร้อย สาวร้อยเหยียบเกือบแล้วมันรุด ดูใจเกือบ
สแปรมาแบบเงียบๆนะทุกคน
สบายดีทุกคน
ไหวพาจะลูก
สลัดนะทรงผมง่วงสร้าง
มันสิไหวสูง มันสิไหวสูงมันนั่นก็ไหวพระซะ
แต่ก็เกี่ยวงานยังงานเกี่ยว
นี่เนาะทุกคนภารกิจตามล่าเบ้ามื้อนี้ก็หลายคนแต่ว่าจุ่มกันคือสิบ่เห็นคือเก่า
ไปจุ่มก็มันได้สิเด็กโค
ซุมื้อเนี่ยมันทันสมัยเนาะทุกคนบางทีงัวมันก็ขี่ใส่ห้องน้ำบางทีมันก็เฮ็ดให้เบ้าหายาก
ไปขุดอยู่ห้องน้ำที่ไหน
ขุดในห้องน้ำวะ
เมื่อไปขุดอยู่ห้องน้ำปะ
งัวบางตัวมันขี่อยู่ห้องน้ำแล้วเฮ็ดให้เบ้าหายากอย่ามาถามสแปลเป็นความจริงอยู่บ่ แม่นอยู่แป ในห้องน้ำในเฮือนเฮาก็ยังมี
เป็นความเชื่อส่วนตัวของบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลป่อ มี
กินแล้วเบ้านะ กินแล้วเบ้านะมันไม่ได้แซ่บดอกแต่ว่าเฮาน่ะขุดมันม่วนเด้มันเป็นหน่วยเป็นหน่วย สรุปว่าเมื่อปะ
นี่เนาะทุกคนนั่น มาเก็บ มาแล้วมาเห็นขี้ตกแล้วก็เก็บมาไว้ดังไฟ
แล้วก็อยาก้มา
ลูกโอ ยลูก
ไอ้ก็ให้บอกได้เกี่ยวสิจับคอ
แล้วก็จะแบกมาเลยฮะ
ก็มาดูเลย
ก็คือเบ้านั่น
เอาชัวมันเลยชัวใบเนี่ย
ฮะ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวบไดมัดเลยเขาก็
ต่อยเอารถเลย
เอาเกี่ยวมาแต่ใส่ค่ะ เกี่ยวเฮานะคะ
เสกเอามา เสกเอาไว้
ก็คือเกี่ยวเฮาน่ะเกี่ยวนั่นนี่นะ
เนี่ยสิมาคือ
ยังก็เป็นของเพิ่นเบิด
ขี้ดินแท่น้ำมันนี่กับของเพิ่นนั่นแหละเบิด
ไม่ได้อยากลงในกล้องเบิ่ง
เนี่ยใบนี่ใบงามๆเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้อยากลงมันเมื่อย เอาผมไปต้มไหมครับเอ้ยเอาหนอกอันนี้
คันตำรวจถามหาใบขับขี่แล้วว่าบ่ทันได้ปลูกเด้อล่ะ
เอาหอกขี้โต๊กมาดังไฟ
ขี้คร้านปลุกวันนั้นแล้ว
ที่แท้เลยขี้โต๊กมาหลายๆปีนี่นะบ่ได้หาปีกายพากันไปหาอยู่ขี้โต๊ก
ดูแทนให้มันงามๆคือเขาห่อขายนะ
ห่อขายนะ
เป็นเด็กเขาขอห่อขายได้เหมือนเขา
อันนี้เราบ่ได้ขายเด้อ
ใส่สองอันแต่งงาม
โอ้อีลอยนะบ่ค่าเราเฒ่าแล้วหัวโบราณโบราณ
ห่อเป็นเนาะ
แล้วก็
ช่วงตะกี้ห่อข้าวนี้นำผู้บ่าวตะกี้ก็แบบนี้แหละ
บ่ได้ห่อนี่บ่ได้ห่อเขานี่นำเขาได้
แม่นอยู่แปะ
บ่เคยเลย
แล่นรถยันบ่ทันเขา
หนีปะเขาดิติ
ให้ไปเกี่ยวขี่รถน้ำหลัง
ยัน ขี่รถหลัง
ขี่รถลัดหนา
ปะอันที่เอามาหยานะ
ไป
อีกแล้ว สิ่งนี้
บ่มีตอกมัดเนาะเดี๋ยวเอาเครือสำลมนะอยู่พู้
เด้ในหยานี่มัน
ส่ง ส่ง
แดงเขาคนด้วยนะสิกดหัว
สาวแปรกำลังสั่งลาครั้งสุดท้ายนะทุกคน ลาอ้ายลาน้อง
ไม่แต่หมดเลย
เอาต้นไม้บอนอยู่ครับ
บอกแล้ว
มันแพงเก็บเยอะถ่ายหกแม่จังหก
โคตรหวานเลย
นี่อย่าง
ชม
มันจะคัก
สมน้องเหมือนกัน สมกับผู้ใดอยู่เฮือนแล้วผู้ใด
เออกับวันหน้าผสม
หน้าเราได้นี่นะ
เออกูอีกครั้งหูจักควมเลย
ถ่ายเอาภาพรถเพิ่นยังบ่จัก
หวานนะที่หนำมันนะ
เขาถ่ายเอาภาพรถเพิ่น
เอิด ต้นเอ้ยมาถ่ายหกไปเอ้ยนะครับ
<laughs>
เอิด
ตอนนี้มาถ่ายรูปไปเลยนะ
นี่ไอ้ก็เบิ่งนี่มันมีดอกเออมันมีน้ำลายได้
เอิด ถ่ายหกไปเอ้ยนะครับ
ชิมดูอ่ะ
บ่มีสักตัว เอาใหม่เอาใหม่
เสียบเรือ
แปะเวลาขึ้นต้นไม้แล้วเวลาเขาโจทย์น่ะนะม่วน
เอ้ยมีมันอันนั้นก็บางงามันนี่
มันก็เบิ่งกันแล้วจังเฮ็ดนะ
มันอยากเห็ดมันมีหรอเลยมันงาไม่ได้นะ
ได้
เป็นก่อนลงมาดิมันนั่นมันนั่น
พวกเกิดมาที่แตก
เฮ็ดของเพิ่น
นี่ก็มันก็บ่มีแต่ก็มันจะ
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้น
สัมผัส
เป่าเป่าด้วยรอยเป่าอันนี้มัน
เดือนกุมภาปีเอ้ยยังก็
อ้า
มีนาแม่นบ่
ไอ้ก้อนนี่นะมันไอ้ก็
เมษายน คิดฮอด
อาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้
หัวใจคนจน
แซ่บบ่เลย
ที่เคยปีนต้นดอกจานบ่หายใจ
เดี๋ยวจนตาหลุดออกแล้วนะ
หวานอยู่
ดอกจานบานเมื่อปีกายพี่ยังจำได้
ไปแล้วบาดนี้
ใจต้นกระทัน เอ้าบ่แม่นต้นกระโดน
ต้นกระโดน
ฉันอยาก อยู่ข้างกองปูนน้ำตาจะหล่นคิดถึง
โอ้โหได้ยังมาห้อง
หา
เห็นมีที่หาเหตุยังเด้
ไปใจ นอนวลน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม
อย่าโอดมันไหน
ดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เรา
บ่เป็น บ่เป็น
ได้ปะ
เดี๋ยวเห็นอันนี้อยากจะเคลื่อนอยากคือเฮาเบิ่งหนังอันเสาร์อาทิตย์นี่เด้
นี่ดึงอันดึงดึง นี่ดึงดึงอันนี้มันออกดึงอันนี้มันออก
เป็นอันมีหยักอันนี้หยักเพิ่นน่ะฝนตกแล้วไอ้เขา
นี่นะทุกคนดอกจานมันสิมีอันเป็นงวงที่ว่าหามาเป่า
ไอ้ข้าวประหยัดดอกไอ้ข้าวใส่เสื้อแขนยาวมา
เสียงคล้ายๆกับเสียงนกกระจิบ ป้าดแม่งดัง
ยังเลยคือ
นี่นะทุกคนนำมัน
เฮาก็บ่ดังอันนี้
นี่น้ำอะไรเลย
กินด้วยเหรอ
เออไม่แทงขา
ไม่แทงตา
ไปเลาะหอบทีบเนาะทุกคนแต่ว่าบ่ได้แบบเบ้านี่หายากเลยปีนี้นะแต่ก่อนก็มีหลายอยู่ดอกเนาะทุกคนแต่ว่า ซุมื้อนี้แบบ มันอึดใกล้สิได้เพาะพันธุ์เอาแล้วเบ้า <laughs> นี่เนาะทุกคนได้มา เหลืออยู่3หน่วยมื้อนี้จะเอามาต้มใส่กันกับไข่เนาะทุกคนเอามาคั่วใส่กันกับไข่เพราะว่าถ้าเฮ็ดแต่เบ้านี่แบบบ่พอกินมันได้น้อยหรือมันได้แต่3หน่วยเดี๋ยวสิมาปอกให้เบิ่งนะทุกคนว่าลูกมันทางในมันเป็นอะไร นี่มันสิมีรูมันแต่ละหน่วยมีเบิดทุกหน่วยนะทุกคนเวลาแม่มันปั่นอันห้างมาแล้วมันสิจงอันนี้แบบนี้เป็นคนๆนี่แบบเวลาเฮาแหย่มือเขานี่มันสิบ๊อบ มองว่าง่ายๆกับมองเจาะ <laughs> มองไว้สำหรับเจาะ เดี๋ยวเฮามาเจาะมึงหน่อยนี่ก่อน แข็งๆแน่แล้วเนาะทุกคนถ้าตกเป็นเดือน3เดือน4ไปเนี่ยมันสิออกเป็นนางแต่ว่าช่วงนี้นะมันยังเป็นนี่เป็นตัวด้วงอยู่ ยังดำๆอยู่แต่ว่าอีพ่อเราอะซำนี้เนี่ยบ่ทันได้พอกินต้องแบบมันเป็นนางซะก่อนจังพอกิน แต่ว่ามื้อนี้เฮาขุดมาแล้วถ้าบ่เฮ็ดกินก็ขุดมาทิ่มซื่อๆเดี๋ยวสิเฮ็ดกิน3โตไปคั่วใส่กับไข่ ทางนี้เนาะ แน่ ร้อยแล้ว ยังบ่ได้ไปอยู่ ล้างแล้วเนาะทุกคนตอนนี้แต่ว่า
โอ้ยเขาลอยแห่งกับหาโลก
บ่อยากให้เบิ่งมาได้นี่
เห็นได้ไหมว่าจะเป้า
น้อยหน่อย
ถ้าจะส่งเราอีกก็
เบิ่งนี่ไข่มันน่ะเป็นตาสิใหญ่ซะเนี่ย
แม่
เป็นตาสิใหญ่แต่ว่า
อี
ถ้ามึงส่ง
พอได้
ลอยเหยียบตีนท่าน
ลงกูบล็อก
นะส่ำนี้
เฟซมึงเลย
บางเน้น มาดูอีลอยเหยียบตีน
สามโต
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดเมนูก่อนเนาะทุกคน
อย่าเนาะ อันมึงส่งลงอีกกูบล็อกเฟซมึงเนาะ
แต่ก็ยามันสิเฮ็ดกินอยู่
แตกอะไรเลยหน่อยนี่
แต่ก็ยัง
คอยพวกมันแตกเลยนะ
ขัวเบ้าใส่หมักพริกแล้วมันนี่ต้น
รัวรัว
จากเบ้า
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
จากเบ้าพันโตมาเป็น
ไข่
หัวไข่ อึ๊บนี่
อู้
เป็นตะกินอยู่บ่ดิ
ชิมวะ
อ่ะซิมก่อน เอิ้นมากินดูสองสาวนะเขาจะกินอยู่บ่เบ้าอยู่ไส
นี่เบาเลยนะ
มาได้กินข้าวนำกันทุกคน สิ่งเงียงๆว่ามื้อนี้
นี่ก็เบาไว้ก่อน
กินแม่หมักพริกนี่
นี่เบาเลยนะ
บ่มีสามตอน
อาจยังไม่เห็นตอนหนึ่งไปเลย
น้ำหยาบ
ตัวเอาวัดเล็กน้อยก็ได้
มันไม่กินเลยเปล่า
นี่ชื่อคือมันยับมากินอยู่ไหนชื่อ
ฮะ
คือว่าบอลทีกับบังกวางโอ้ยกระตุกพี่น้องกระตุก
มีอะไรมุมเนี้ย
ทบทวนผู้ชายอยู่เขาลีโล
ใช้แนวบ่ได้เห็น
กาแฟจมพี่น้องอยากเรียนกาแฟจม
ยายเป็นงุ่มเต็มเป็นงุ่มโดดกำลังโดดออกมากูมานั่งนี่ กินไหนอะไรวะ อุ้ย นี่ โตมันอะไรนะ
เอาใช้เบาเลยค่ะ
เบิดละ
มันเบิดอะไรเลย
เด่นตัวนึง
ไพ่เอาเป็น
บ่ตกเนี่ยบ่ได้
ไพ่ใดเป็นเมียคือผู้นั้นน่ะโชคร้ายที่สุดในโลก
เดี๋ยวเป็นเมีย
เอ้ยได้เป็นผัว
จากบ้านและเฮาบริ
หนึ่งสองสามโชคร้าย
บอก บอกความจริงนะเฮาฮู้แล้วนะทุกคนแต่ว่าเฮาอยากแสดงตลกให้เอื้อยกับน้องเบิ่ง
บอกกินดอก
บ่เฮาว่าแม่งเบ้านะมันไปกินขี้งัวแล้วมันเพิ่นน่ะขี้เดียด
มาเด้อทุกคนกินข้าวต้ม
เขาจะมาแล้วเขาไปคน
นั่งกันนั่ง
บ่ที่จะโตเล็กหน่อย
มันเหม็นเนาะบ่เนาะเหม็นกลิ่นมันเจือนมันเหม็นแบบ
อย่าว่าว่าเหม็นหอม มันบอกว่าเหม็นไผสิอยากกินเบ้า <laughs> อีแม่น่ะหัวขวัญ